สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำทอดไข่ใบกระเพรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเติมน้ำมันลงไปค่ะ เติมน้ำมันลงไปให้ร้อนก่อนนะคะ เมนูนี้ก็ฝรั่งขอมาเคยทำให้เขากิน แล้วมันอร่อย เมื่อเช้าเราก็ไปเก็บกระเพรามา เขาเลยบอกว่า อ้าวไข่เราก็มีทำไอ้นั่นน่ะ ทอดไข่ที่มีเนื้อหมู แล้วก็มีใบไอ้นี่เขาบอก เราก็อ๋อเข้าใจแล้วว่าเขาต้องการอะไร เราก็จัดให้ค่ะ ก็ฝรั่งกินเผ็ดนะคะทุกคน ฝรั่งกินเผ็ดกว่าเรานะคะ เราก็ใส่พริกเยอะหน่อยนึง ตัวเราน่ะไม่กินเผ็ด แต่ฝรั่งกินเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่ให้เขาตามที่เขาต้องการเลยจ้า ใส่เนื้อหมูเพิ่มอีกนิดนึง ผัดเนื้อหมูให้สุกนะคะทุกคน เครื่องปรุงทุกอย่างเราก็ผสมลงในไข่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เนื้อหมูสุกแล้วเราก็เอาไข่ลงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบกระเพราของเราตามหลังนะคะ ทำอาหารไปใจเย็นๆค่ะ อยู่กันสองคนตายายอยากกินอะไรก็กินไป เที่ยงนี้เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวกันคะ พริกสดๆเราก็เก็บมาจากในสวนนะคะทุกคน ใบกระเพรางามๆเราก็เก็บมาจากในสวนของเราเหมือนกันนะคะ เนื้อหมูเราก็รู้สึกว่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะใส่ไข่ของเราลงไปนะคะ เสียงป้องแป้งป้องแป้งดีจังเลย เราก็ใส่ไข่ของเราลงไปเรียบร้อย แล้วก็จะตามด้วยใบกระเพรา สดๆจากสวนเราเลยค่ะ ก็รอให้ไข่สุกแป๊บนึงนะคะ เราก็จะกลับไข่ เราก็จะกลับทีละเล็กละน้อยแบบนี้นะคะทุกคน เพราะมันถาดใหญ่เนาะ มันก็กลับลำบากหน่อยนึง เนี่ยเราก็ได้กระเพราไข่มาแล้ว เรียบร้อย รอให้เขาเกรียมกว่านี้นิดนึง โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ เริ่มเกรียมแล้วนะคะ ฝรั่งก็หุงข้าวไว้รอแล้วนะคะทุกคน ให้ดูใกล้ๆว่าน่ากินแค่ไหน กระเพราไข่ดาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ